ขอทางหน่อยค่ะ ขอทางด้วย ขอทางด้วย ขอทางหน่อย ช่วยด้วยค่ะ ตายแล้วทำไมถึงได้รับบาดเจ็บแบบนี้ล่ะคะ ไม่รู้ค่ะ พอกลับถึงบ้านก็ไปเห็นมังโก้ล้มลงและมีเลือดไหลออกมา คุณนายฮงช่วยหาชาร์ตที่มีชื่อมังโก้ให้หน่อยครับ ค่ะ ได้ค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินไม่มีจ่ายค่าผ่าตัดแล้วล่ะ ตรวจสอบข้อมูลแล้ว พบว่าเป็นสุนัขพันธุ์ดันซุนอายุ 8 ปี เมื่อ 3 ปีที่แล้วเคยผ่าตัดรักษาอาการกระดูกสะบักหลุดค่ะ นอกจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ เข้าใจแล้วครับ ดูเหมือนอาการจะวิกฤตแล้วครับ ช่วยรีบเตรียมตัวสำหรับการผ่าตัดนะครับ แต่ตอนนี้ไม่สามารถบอกได้ว่าได้รับบาดเจ็บตรงไหน หรืออย่างไรจะทำยังไงดีคะ ไม่ต้องห่วงครับ สติยังอยู่ดี ค่ะ เรื่องแบบนั้น ก็แค่ถามไปตรงๆก็พอ